ตอนนี้เราก็เอารถขึ้นมาบนแพขนานยนต์แล้วนะครับ เพื่อจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็มานั่งรอแพออกนะครับ ส่วนรีสอร์ทที่เราจะไปอยู่ ทางขวานะครับ ไกลๆนู่น ตอนนี้ทางรีสอร์ทเอา เรือมารับเราแล้วนะครับ แล้วก็เอาซาเล้งมาขนของให้เรานะครับ ขึ้นเรือ มาถึงแล้ว Sweet Home Floating House นะครับ เขื่อนศรีนครินทร์ เสร็จแล้วเราก็มาลงทะเบียนก่อนนะครับ มาเช็คอินเข้าที่พัก
36.6
เดี๋ยวเราไปดูห้องพักของเรานะครับ ก็มาโซนแรกจะเป็นเคาน์เตอร์นะครับ ก็สามารถสั่งเครื่องดื่มสั่งอาหารได้นะครับ ของเราจะอยู่โซนทางขวานะครับ ไม่เอาครับ นี่ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ จะมี ในกันอยู่2ห้องนะครับ ห้องพักก็จะประมาณนี้นะครับ พักได้2คน 2ห้องติดกันนะครับ ห้องน้ำจะเป็นห้องน้ำรวมนะครับ ฝั่งโซนกลาง ห้องน้ำก็น่ารักมากครับ ว้าว ข้างหลังก็เป็นวิวภูเขานะครับ ไปดูโซนที่เราจองห้องไว้นะครับ เป็นโซนใหม่นะครับ ที่เราจองจะส่วนตัวหน่อยนะครับ มีห้องน้ำในตัวนะครับ มี2ห้องด้วยกันนะครับ นี่คือโซนที่เราจองไว้นะครับ
ชิวๆเลยเดี๋ยวจะไหนชิวๆเห็นไหม ชิว
นี่ ปั๊บแล้วก็จะเจอห้องนอนแสนน่ารักนะครับ ชั้นวงชั้นวางอย่างสวยงามนะครับ ส่วนห้องน้ำเป็นห้องน้ำในตัวนะครับ จะสะดวก หน่อยนะครับ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตให้สะดวกสบายมากนะครับ เป็นห้องพัดลมทั้งหมดนะครับ ไม่มีแอร์นะครับ วิวด้านหน้าห้องก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ข้าวจี่กำลังตีเหยื่อปลอมนะครับ ใช้เหยื่ออะไรครับ ไหนเอามาดูหน่อยเหยื่อ <laughs> นี่ครับเหยื่อข้าวจี่ใช้ เป็นเหยื่อสปูนนะครับ ซื้อมา 85 บาท อาตี
ปลาอะไรอ่ะ สงสัยจะได้ปลานะคะ อุ้ยอันปลาอะไรอ่ะปลากระสูบเหรอ
มาแล้วครับปลากระสูบ ปลากระสูบตัวแรกครับ
ว้าว
เรียบร้อยครับ
โอ้ตัวเบลอเลย
ตีไปสองสามไม้หลุดพอดีนะครับ ใสสวยนะครับอุ้ย
เอายังมาใส่นี่
ยอดเลยนะครับ
เอาของใส่เอาของใส่วะ
ตอนนี้แม่กำลัง หัดพายเรือคายับนะครับ กำลังศึกษาอยู่ ชิวๆครับวันนี้ ท้องฟ้าแจ่มใส ตอนนี้แดดก็กำลังจะหมดแล้วนะครับทางนู้นก็ฟ้าครึ้มมาแล้ว ข้าวจี่ก็ยังไม่ได้ปลาครับตอนนี้ตีไปเรื่อยๆ
เราจะไปพายเรือเล่นกันนะคะ
ใครพายกันแน่ ยังไงบ้างครับ
ชิว
วันนี้ชิลมากครับ น้ำนี่เย็นเย็นชื่นใจเลยนะครับ และน้ำก็ใสมากเลย สดชื่น โซนนี้ราคาเท่าไหร่ครับ โซนนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ 3,500 นะครับ พักได้ 8 คนนะครับ มีห้องนอนละ2 คนนะครับ เป็นเหมาหลังนะครับ ห้องน้ำก็เหมือนกันนะครับ ข้างหลังก็ วิวทะลุภูเขา ลมพัดเย็นดีมากครับ โซนนี้รับลมคนแรก มีทั้งเตียงคู่และเตียงเดี่ยวนะครับ มี4ห้องนอนด้วยกันนะครับ สำหรับครอบครัวใหญ่ ตอนนี้เราลงเบ็ดไว้แล้วนะครับ ก็มาลุ้นกันคืนนี้มันจะกินไหมนะครับ
มันเหยื่อใส่ น้อยๆ แล้วเราก็หย่อนลงไปเลยค่ะ
ก็หย่อนเฉยๆใช่ไหม
หย่อนลงไปให้สุด
ให้สุดพื้นนะ
ใช่ค่ะถึงพื้นเลย ไม่ถึงแล้ว แล้วเราก็ จับ
จับตึงๆไว้ใช่ไหม
ถึงไว้
อ๋อ พอมันกินล่ะ
นั่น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 กินเร็ว
เอาดิ
เดี๋ยว กินเร็ว
อยู่ไหม
เห็นไหม
เฮ้ย เบ็ดกระป๋องครับ บัตเตอร์ครับแล้วจะดูด <laughs> มาแล้วเบ็ดกระป๋องข้าวจี เหยื่อขนมปังนะครับเบ็ดตัวเดียวหย่อนถึงพื้น
นี่ค่ะ
ของข้าวจีนะครับใสสวยเลยครับ สุดยอดเลยเฮ้ย
หลังจากกอดไปประมาณ5 ครั้ง
ตอดหลายครั้งมากครับเพิ่งจะได้ตัว โอเคครับลุ้นกันต่อไป กดแล้วบ่ อยู่แล้วปลาอะไรไม่รู้ อุ้ย นี่ปลาหมอตะกับครับ นี่ มาแล้วมาอีกตัวแล้วครับ เดี๋ยวดูข้าวจี่ไม้นี่นะครับจะได้ไหม หย่อนไปกินเลยนะครับปลาที่นี่เยอะมาก
ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
ดึงเอาสิ อยู่ไหม อยู่ ไหน อุ้ย มาแล้ว นี่มาอีกตัวแล้วครับปลาบัตเตอร์ มาดูปลาแม่ครับปลาแม่ได้แล้วตีไข่แตกแล้ว
ได้แล้วหนึ่งตัวครับตีไข่แตกแล้ว
บัตเตอร์เหมือนกันนะครับ ใสสวยนะครับ <laughs> อยู่ไหมครับ
อยู่จนตัวหน่อยแห้ง
ไหน แอง
จนว่าหูที่กัน
สุดยอดปลา
ใส่สอง
สองนิ้ว คุณแม่ได้อีกตัวแล้วนะครับตัวที่สองของคุณแม่นะครับบัตเตอร์เหมือนเดิมนะครับไซส์สวย อยู่นะครับนี่ บัตเตอร์
โอ้ลายสวยสีเหลือง
น้อย บัตเตอร์น้อย
โอ้โอ้
ข้าวจี่ได้ปรากฏด้วย
ปรากฏไข่
ปรากฏกินขนมปังนะครับ
น่าจะไข่อะท้อง
มายังไงก็ไม่รู้กินเบ็ดกระป๋อง โอเคครับ ก็มาลุ้นคืนนี้มันจะกินอีกไหมนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:30ใกล้จะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ แต่ยังสว่างสว่างอยู่นะครับ กับข้าวของเราก็มาแล้วนะครับ
พักยาว
ปลานึ่งมะนาวแล้วก็ต้มยำไก่บ้านนะ นั่งชิวๆ ดูภูเขานะครับไม่มีพระอาทิตย์ตกดิน กดครับปรากฏ
เอามา
ใหญ่ไหมเนี่ย
เอาไฟอยู่ข้างในมาเนี่ย
ไหนล่ะคุณจะรู้ไหมเนี่ย
ไปนี่แม่ ไป กดไปไง
กดตรงไหนล่ะ
เออนี่เหรอ
เอาช่วยกันช่วยกัน
เร็วนี่ แม่มาถ่ายดิ
ตัวใหญ่ด้วย
โอ้
พัตเตอร์โอ้โห
โอ้
ถ่ายทันไหม
ยตัวที่กินเลยอ่ะ อุ้ยตัวเบลอเลย
อ้าว นี่ไม่ใช่แม่ดีกว่ามาไงวะเนี่ย
เรียนตัวนี้ไม่กินกันเลย
โอ้ยตัวใหญ่
โอ้
ใหญ่
เกือบโลเลย
ตัวเบลอเลยอ่ะ
9 ขีดได้ ปัตเตอร์
เตอร์ใหญ่โอ้ยสวยสวยสวย
ใหญ่นะ โอ้สุดยอดสุดยอดเยี่ยมเยี่ยมเลย
โอเคโอเคสวยงาม
ประมาณ 8ขีดได้
โอ้
เยี่ยมแล้ว
เอ๊ะมาไงเนี่ย
ตื่นเต้นตกอกตกใจกันไปหมด
นี่ครับกินรอบดึกครับบัตเตอร์ไซส์ใหญ่ครับเกือบโล สวยงามมากครับ หย่อนลงกินเลยนะครับมาลุ้นกันอีกทีว่าคืนนี้จะกินไหม โอเคครับ
โอ้ดังลั่นเลย
อุ้ย ที่ตัก มาอีกแล้วครับปลาอะไรไม่รู้
ตัวใหญ่
ปรากฏ
กดแล้วกดแล้วทีนี้เอาตายตายตาย
ปรากฏของแท้ อุ้ยยกขึ้นเลยป่ะอุ้ย อุ้ย
ปรากฏโอเค
อุ้ยเกือบโลครับปรากฏตัวนี้
โอ้
มาไงอีกไม่รู้
เฮ้ยดังลั่นเลย
สงสัยจะฟุกอีกครับ
เธอต้องเปลี่ยนเบ็ดทั้งหมดแล้วแหละ
นี่ครับปรากฏอุ้ย
เอาเล็กๆหน่อย
นี่ครับ เกือบเท่าแขนนะครับ นี่ครับไซส์กลางคืนครับปลากดครับไซส์สวยเลยนะครับเกือบแขนนะครับ 6-7 ขีดได้ มาอีกแล้วครับ
กำลังรับ กำลังรับ
ไซส์สวยครับเป็นปลากดคังนะครับ
ปรากฏทางเหรอ
ปลากดคังหางแดง
อ๋อหัวมันจะใหญ่ๆเนาะ
โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ช่วงตี 3ตี 4มีฝนลงไปปล่อยๆนะครับ ทำให้ตอนเช้าครึ้มฟ้าครึ้มฝน ครับช่วงเช้าก็จะมีข้าวต้มกาแฟโอวัลตินนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวต้มกันนะครับ
ปรุงแล้วน่
รัดหน่อย
กาแฟเหรอ โอนติน
ตอนนี้คุณแม่ตื่นแต่เช้าเพื่อมาตกปลานะครับ แล้วก็จิบกาแฟ ชมวิวข้างแพไปด้วยนะครับ ไหนแล้วครับ คุณแม่เอาขึ้นแล้ว ยกขึ้นเลยแม่
อ้วน
อุ้ยเบ็ดโกงนะครับ
อ้วน ตัวอ้วนๆเลย
ใช้เกือบฝ่ามือครับบัตเตอร์ยามเช้าๆนะครับ กินเรื่อยๆครับ ทิ้งลงเป็นกินเป็นตอดอยู่ที่เราจะวัดทันไหม มันกินเบามาก ข้าวจี่ทิ้งลงไม้แรกครับ มีปลาครับ มาแล้ว ไม้แรกข้าวจี่ เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับ มาเลย
อุ้ยฟอดยังอยู่
สวยครับ สวยสวยสวย
โดนกัดด้วยนี่หนามโดนชะโดกัด
เอาชะโดกัดเหรือมีหน้ามันสู้แรง
ทองอ่ะเห็นไหม
โอ้ยกลับใหม่ๆอยู่เลยเนี่ยมันหันฟอดขึ้นบางใหญ่นึงเห็นปะ
ก็ว่าอยู่นี่มีไฟขึ้น
ผุนมันน้ำมากัด
อุ่นขึ้นตรงโน้นแล้วก็ชะโด
ฟาดเนี่ย
วิธีปั้นเหยื่อก็ง่ายๆนะครับ ปั้นใส่ตัวเบ็ด เราจะใช้เบ็ดกิโนเบอร์1นะครับ เป็นเบ็ดเดี่ยวนะครับ ตกแบบตุ้งติ้ง แล้ว เราก็หย่อนลงไปเลยนะครับ ต้องใช้คันอ่อนๆเล็กๆนะครับ จะได้ไว เพราะปลากินเบามาก หย่อนให้ถึงพื้นเลยนะครับ น้ำน่าจะ เป็น10 เมตรครับ ลึกมาก แล้วก็รอวัดนะครับ จะกินเบาๆแล้ววัดสวนเลย มาอีกแล้วครับ อยู่ไหม อุ้ย สวย
เดิมท่าเดิม
ขึ้น
ใส่นี้ใส่นี้
นี่
เอาหย่อนลงไปก็กินเลย ตัวใหญ่เหรอ
มานี่ดึงให้ ลากมาสิ
สวยครับ นี่ฮ่า เหยื่อที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับเป็นเหยื่อตกปลาขุนพานนะครับเป็นเหยื่อของเราเองนะครับ ก็ ผสมลำ1 โลแล้วก็ขนมปังฟาร์มเฮาส์สักครึ่งถุงนะครับบดๆให้มันเหนียวเหนียวครับแล้วปั้นใส่เบ็ดตุงติงตีนะครับ สนใจเหยื่อก็สั่งได้นะครับทาง Facebook ข้าวจี่ฟิชชิ่งนะครับ อีกแล้วนะครับเป็นเบ็ดกระป๋อง อยู่ไหม
โอ้ อยู่ตัวยัง
ตักไหม อุ้ยตักไหม ยกขึ้นเลย
อย่า
นี่
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เบ็ดกระป๋องก็ได้ตัว เบ็ดกระป๋องเพิ่งหย่อนลงกินเลย
เอาของที่นิวโปรตีนไว้
<laughs> โอเคครับ
กำลังจะไปเอางานทุนคืน
นี่ครับกระสูบไซโลครับได้มาสดๆเลยนะครับ น่าจะโล1 ขีดได้ครับตัวนี้ใหญ่มากครับ แต่ไม่ใช่ปลาเรานะครับ ปลาน้าข้างๆที่มาพักรีสอร์ทห้องข้างๆนะครับแกให้มาครับ หมานเลยนะครับ
เพราะว่า
นั่นครับน้าที่พักอยู่ห้องข้างๆแกตีเหยื่อปลอมครับวันนี้เราไม่ได้ตีเหยื่อปลอมครับเราเปลี่ยนเป็นเหยื่อหน้าดินแล้ว ช่วงเช้าๆจะมีพระสงฆ์นะครับ ขับเรือมาเพื่อให้ ลูกค้าบนแพ มาตักบาตรนะครับ ก็นำอาหารแห้งที่เตรียมมาเองนะครับมาใส่ หรือจะสั่งทางแพก็ได้ครับแต่ต้องสั่งล่วงหน้านะครับ ในมุมนี้สวย
สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจัญไรวินาศสันตุ ขอให้เจริญในอายุวรรณะสุขะพลังปฏิภาณธนสารสมบัติ เกิดปัญญาญาณแจ่มใสมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติคำว่ายากจนเข็ญใจอย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มีคำว่าไม่มีไม่สำเร็จอย่าได้พึงมีพึงเกิดทุกภพทุกชาติไม่เสื่อมไม่คลาย จนกว่าตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน สาธุสาธุสุขสุข
ครับก็ได้เวลาต้องเก็บของกลับแล้วนะครับ เรือก็จะออกมีรอบ3 โมงเช้ากับ 11 โมงเช้านะครับ ปลาของเราเต็มถังพอดีนะครับ ทั้งกลางวันกลางคืน เดี๋ยวรอเรือมารับนะครับ สำหรับใครที่จะมาพักก็ เข้ามาทางเพจ Sweet Home Floating House Homestay นะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ วิวนี่ 360 องศาเลยนะครับ แนะนำให้มา 2 คืนนะครับ จะได้ สดชื่นได้เต็มปอด สำหรับทริปนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ทริปหน้า สวัสดีครับ